สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาวิเคราะห์บอลกับผม อำพลคนดูบอล วันนี้ฟุตบอลส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมชาตินะครับ มีฟุตบอลอะไรกันบ้างเราไปดูกันครับ มีฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกครับ มีเตะกันทั้งหมด สิบสอง คู่ แล้วก็มีฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ มีเตะกันทั้งหมด สาม คู่ครับ วันนี้มีคิวของทีมชาติไทยด้วยนะครับผมจะเจอกับฮ่องกง จะเตะกันเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ตามเวลาบ้านเรา แล้วก็มีฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครับ มีเตะกันอยู่หนึ่งคู่ เป็นยิบรอลตาร์ครับ จะเจอกับสวีเดน แล้วก็มีฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ครับ มีเตะกันอยู่หนึ่งคู่ เป็นมอนเตเนโกรครับ จะเจอกับโปแลนด์ แล้วก็มีฟุตบอลลีกอาร์เจนตินาดิวิชั่นสองครับ มีเตะกันทั้งหมดห้าคู่ วันนี้ครับผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้แล้วครับ เน้นๆหนึ่งคู่ ไปกันที่ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกของกลุ่ม บี ครับ เป็นคู่ระหว่างฝรั่งเศสครับจะเจอกับกรีซ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาบ้านเรานะครับ ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ด และเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันก่อน ในกลุ่ม บี เนี่ยฝรั่งเศสครับเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม แข่งไปทั้งหมด สาม นัดครับ ชนะไป สาม นัดรวดนะครับ ได้ไป แปด ประตูครับ ยังไม่เสียประตูเลย มีทั้งหมด เก้า แต้มเต็มนะครับ ส่วนกรีซเนี่ยอยู่อันดับที่สองของกลุ่ม แข่งไปทั้งหมด สอง นัดครับ ชนะไป สอง นัด ได้ไป ห้า ครับ เสียไป หนึ่ง มีทั้งหมด หก แต้ม ตามหลังอันดับหนึ่งอย่างฝรั่งเศสอยู่ สาม แต้มนะครับ แต่แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด ทั้งสองทีมเนี่ยเคยเจอกันอยู่ สอง ครั้งนะครับ เมื่อปี สองพันสี่ แล้วก็ปี สองพันหก นัดล่าสุดเนี่ยเป็นฝรั่งเศสครับเอาชนะกรีซไป หนึ่งศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นกรีซครับเอาชนะฝรั่งเศสไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ชนะกันไปคนละ หนึ่ง ครั้ง มาดูผลงานส่วนตัวของฝรั่งเศสกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป แปด ครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดที่แพ้เนี่ยแพ้กับตูนิเซียไป หนึ่งศูนย์ ครับ นัดที่เสมอก็เสมอกับอาร์เจนตินาไป สองสอง นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะยิบรอลตาร์ไป สาม ประตูต่อศูนย์ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดของฝรั่งเศสเนี่ยทำเงินไปได้ หก ครับ เจ้าไป สอง แล้วก็เสียไป สอง มาดูผลงานที่ฝรั่งเศสเล่นเป็นเจ้าบ้านครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป แปด ครับ แพ้ไป สอง ยังไม่เสมอใครเลยนะครับผม นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะฮอลแลนด์ไป สี่ศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะโมร็อกโกไป สองศูนย์ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดในบ้านของฝรั่งเศสเนี่ย ทำเงินไปได้ถึง เจ็ด เลยนะครับผม เสียไป สาม ผลงานในบ้านถือว่าแข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะครับ มาดูผลงานในรายการนี้กันบ้างครับ สามนัดหลังสุดเนี่ยฝรั่งเศสชนะไปทั้งสามนัดเลยนะครับผม ชนะยิบรอลตาไป สามศูนย์ ชนะไอร์แลนด์ไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะฮอลแลนด์ไป สี่ศูนย์ นะครับ สามนัดเนี่ยฝรั่งเศสทำเงินไปได้หนึ่งนัดนะครับผม เจ้าไปหนึ่งแล้วก็เสียไปหนึ่ง มาดูผลงานส่วนตัวของกรีซกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปหก เสมอสอง แพ้ไปสอง นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะไอร์แลนด์ไป สองหนึ่ง ครับ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดของกรีซเนี่ยทำเงินไปได้หกครับ เสียไปสี่ มาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยกรีซชนะไปห้าครับ เสมอหนึ่ง แพ้ไปสี่ นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนยิบรอลตาเอาชนะยิบรอลตามา สามศูนย์ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดที่เล่นเป็นทีมเยือนของกรีซเนี่ยทำเงินไปได้ห้าครับ เสียไปห้า เรามาดูผลงานในรายการนี้กันบ้างครับ สองนัดล่าสุดเนี่ยกรีซชนะไปทั้งสองนัดเลยนะครับผม ชนะไอร์แลนด์ไป สองหนึ่ง ครับ แล้วก็ชนะยิบรอลตาไป สามศูนย์ แล้วก็ทำเงินไปได้ทั้งสองนัดเลยนะครับ เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาเป็นราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับ ตอนนี้ก็ยังหนึ่งลูกครึ่งควบสองเป็นฝั่งเจ้าบ้านฝรั่งเศสต่อนะครับ ที่เจอกันมาสองครั้งเนี่ย นัดนี้เป็น ลูกราคาหนึ่งลูกควบนะครับผม มาดูสิบนัดหลังสุดของฝรั่งเศสครับ ราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสองเนี่ยมีอยู่หนึ่งนัด นัดนี้ครับเอาชนะออสเตรเลียไปสี่ประตูต่อหนึ่ง มาดูสิบนัดหลังสุดของกรีซกันบ้างครับ ราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสองเนี่ยมีอยู่หนึ่งนัดเหมือนกันครับ นัดนี้ครับเอาชนะไซปรัสไปสามประตูต่อศูนย์ เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำของคู่นี้เปิดมาที่สามลูกนะครับ ตอนนี้ก็ยังสามลูก สองนัดที่เจอกันมาเนี่ยต่ำไปทั้งสองนัดเลยนะครับ มาดูสิบนัดหลังสุดของฝรั่งเศสครับ สูงไปหกครับต่ำไปสี่ ส่วนสิบนัดหลังสุดของกรีซเนี่ย สูงไปห้าครับต่ำไปห้า ราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสอง ห้านัดหลังสุดของฝรั่งเศสเนี่ยทำเงินไปได้สามครับ เสียไปสอง ส่วนกรีซเนี่ยไม่อยู่สองนัดนะครับผมทำเงินไปได้หนึ่งแล้วก็เสียไปหนึ่ง มาดูสกอร์สูงสามลูกครับ ห้านัดหลังสุดของฝรั่งเศสเนี่ยทำเงินเอ่อสูงไปสามครับ เจ้าไปหนึ่งแล้วก็ต่ำไปหนึ่ง ส่วนกรีซเนี่ยมีอยู่สามนัดครับ ต่ำไปสองแล้วก็เจ้าไปหนึ่งนะครับ ดูจากสถิติแล้วก็ผลงานของทั้งสองทีมเนี่ยชื่อชั้นแล้วก็ตัวผู้เล่น วัดกันตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยฝรั่งเศสดูจะเป็นต่ออยู่พอสมควรเลยนะครับผม ผลงานในบ้านของฝรั่งเศสเนี่ยหกนัดหลังสุดชนะรวดทั้งหกนัดเลยนะครับ แล้วก็ทำเงินได้ทั้งหกนัด ยิงไปสิบเจ็ดประตูครับ เสียไปแค่สามลูก ผลงานในบ้านถือว่าแข็งแกร่งสุดๆนะครับสำหรับฝรั่งเศส ส่วนกรีซเนี่ยผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนช่วงหลังๆเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับผมนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งเอาชนะยิบรอลตาร์มาสามประตูต่อศูนย์ แต่เป็นการเอาชนะทีมที่เป็นรองมากๆนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้ไปสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งครับ นัดนี้ต้องมาเยือนทีมอันดับต้นๆของโลกเนี่ยคงไม่ใช่งานง่ายแน่ๆครับที่จะมีแต้มกลับออกไป คู่นี้เนี่ยอำพลคนดูบอลขอฟันธงเลือกไปที่เจ้าบ้านฝรั่งเศสครับเด็ดแน่นอน นัดนี้ได้เล่นในบ้านครับน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากยิงแน่ๆครับหนึ่งลูกรอลุ้นลูกที่สองที่สามครับ ฝรั่งเศสเนี่ยดูจะมีแรงจูงใจอยู่พอสมควรเลยนะครับผมถ้าชนะนัดนี้เนี่ยจะทำให้แต้มทิ้งห่างอันดับสองอย่างกรีซเนี่ย ไปเป็นหกแต้มนะครับโอกาสที่จะ เป็นโอกาสโอกาสนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับฝรั่งเศสเลยนะครับที่จะคว้าสามแต้ม ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดหรือว่าบอลสเต็ปเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ